หัวโจก
วัยนี้กำลังทำลายข้าวของค่ะเนี่ย
ทำลายข้าวของ หัวโจกงูได้นี่
วันนี้เรียบร้อยไม่ปีนเก้าอี้ ปกติมีคนมาปีนเก้าอี้
อ๋อ
งงนิดนึง
ใช่ไหม เกยชอบปีนเก้าอี้ใช่ไหม วัยนี้กำลังหัดพูดนะคะกำลังเริ่มกำลังพูด
ดูห้องอื่นไหมคะ
ดูอยู่บ่พี่เพน
ดูความรก
พี่เพนจะมาดูความรกหนูใช่ไหม
ดูความรก ล้อเล่นล้อเล่น
โอ้ยผู้บ่าวนะใส่กางเกงยีน
เออ
รกเหรอพี่เพน
หัวโจกได้นี่ ดูแต่กางเกงสิคะ
เผื่อมีบุตรหลานค่ะเผื่อมีบุตรหลานจะได้มาฝากค่ะ ใช่ค่ะจะได้แนะนำ
พูดผู้สาวผู้สาว
พยาบาลลูก
เห็นสาวเห็นสาวก็ได้เลย เห็นสาวก็ได้นี่อันนี้คนรองนี่พี่สาวคนรอง ไปหมดแล้ว มันเป็นน้ำแนวยาน้องสาวคนนี้ สองนิ้วนี่ เป้เลยเป้เลยเด้ป.4 ปยังก็สร้างแม่จะเป็นสาวก็ยัง ถ้าเฮาดึงออกเป็นตักเลย
ไม่เก่งค่ะ
เออ เวลา แต่ลูกชายใหญ่น่ะมุนเพิ่นออกนมเพิ่นจะเอามุนมาถอยจังซี่ บักตัวน้อยนี่ดึงผม
เด็กหญิงอุดร
สีเดียวกันนี่
พูดผู้บ่าว
พี่เพชรถ่ายรูปรวมหน่อย
เออค่ะได้ได้ค่ะ
มา เดินไปกับครูหวังปะ
แต่เดี๋ยว
ลำบาก ใกล้ๆตรงนี้
น้องเกอร์ไม่โยนนะคะ นั่งลงแล้วลูก นั่งลงครับ เก่งมาก แต่มารอบนี้ได้ออกมาดูพี่เพนเนาะ ชอบไป
เกลือ
โอเคค่ะ วันนี้ทั้งวันเนาะได้อยู่ทั้งวันเลยวันนี้ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาเยี่ยมค่ะ
เอาไปด้วยเลยได้ไหม
เอาไปด้วยเลยค่ะคนนี้นะคะ
เอากลับไปส่งเลยไหม
แต่คนนี้อื้อบ่อยนะคะ
อ่าน ครับแต่ว่า ถ้าได้ดูเราบ่สนใจ
กำลังหัดเดิน
เงินว่าบ่โจนว่าแถวไป
เรียกว่ารับแขก
รับแขกอีก
สวัสดีค่ะ
ไปไหมคะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
นี่ ตีในหัวใจ
บ๊ายบาย
มา
ตามแล้วส่งแขกแล้ว